ที่ 329 นะครับ เรื่องการแก้ปัญหาประชาชนบุกรุกป่า ของท่านสมาชิกดนัย มหิพันธ์ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ขออนุญาตให้ ท่านผู้อำนวยการสำนักโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ท่านพัฒนพงศ์สมิติพัฒน์นะครับ อนุญาตให้ ท่านพัฒนพงศ์สมิติพัฒน์เข้ามาเป็นผู้ให้ข้อมูลได้ครับ ก็เรียนท่านดนัยและท่านรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนะครับกระทู้ถามแยกนี้ก็ ให้เวลา 20 นาทีเลยแบ่งกันฝ่ายละ 10 นาทีนะครับถามได้2ครั้งครับขอเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูงครับกับผมดนัย มหิพันธ์ พรรคเพื่อไทยอำนาจเจริญเขตเลือกตั้งที่2ต้องกราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีที่ท่านให้เกียรติได้มาตอบกระทู้ ก่อนที่ผมจะ ถามกระทู้ผมให้ขออนุญาตกราบขอบคุณท่านประธานที่ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมได้มาตั้งกระทู้ถามที่นี่ แล้วทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็ลงไปแก้ปัญหาทันทีครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วท่านได้ลงไปดูเรื่องภัยแล้ง แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเกิดความพึงพอใจมาก ก็ต้องกราบขอบคุณท่านประธานครับ ท่านประธานครับผม ก่อนที่ผมจะถามผมก็อยากจะนำรายละเอียด บางส่วนเพื่อจะให้ท่านรัฐมนตรีได้รับทราบก็คือ ข้อมูลเบื้องต้นของจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยครับ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น7อำเภอนะครับซึ่งมีอำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอหัวตะพานอำเภอลืออำนาจอำเภอพนา อำเภอปทุมราชวงศาอำเภอชานุมาน และอำเภอเสนางคนิคม ในปี 2564 เนี่ยมีประชากร 378,523 คนครับ ในเขตเลือกตั้งที่2ของผมเนี่ยมีทั้งหมด5อำเภอครับคืออำเภอลืออำนาจอำเภอพนาอำเภอปทุมราชวงศา อำเภอชานุมานและอำเภอเสนางคนิคม ซึ่งมีประชากรอยู่ 196,861 คน ประชากรส่วนใหญ่ครับท่านประธาน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นหลักครับ มีพื้นที่ปลูกข้าวซึ่งถือว่าข้าวหอมมะลิจังหวัดอำนาจเจริญเป็นข้าวหอมที่มีคุณภาพนะครับโด่งดังไปทั่วประเทศ มีพื้นที่ปลูกข้าวถึง 1,054,167 ไร่ ปลูกมันสำปะหลังครับท่านประธาน 95,542 ไร่ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกที่อำเภอชานุมานกับอำเภอปทุมราชวงศา ปลูกยางพาราครับมีพื้นที่ปลูก 84,172 ไร่ ส่วนใหญ่จะปลูกที่อำเภอชานุมานปทุมราชวงศาและเสนางคนิคม แล้วก็ปลูกอ้อยครับ 39,202 ไร่ที่อำเภอชานุมานเป็นส่วนใหญ่ครับ ปัญหาครับท่านประธาน ปัญหาที่พบในขณะนี้ที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมากที่สุดก็คือ เมื่อปี 2557 เนี่ยรัฐบาลคสช.มีนโยบายทวงคืนผืนป่า จึงกำหนดให้หน่วยงานออกรางวัดที่ดินที่เป็นผืนป่า ป่าสงวนและป่าอุทยาน จึงเกิดประเด็นปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่อง มีการจับกุมคุมขังในบางรายที่ไม่ยอมทำตามที่เจ้าหน้าที่กำหนด ทำให้มีพี่น้องประชาชนอยู่อย่างระแวดระวัง ซึ่งทุกคน ต่างอ้างว่าที่ดินเหล่านี้เนี่ยเขาทำกินมาก่อนที่ จะมีการประกาศ ปัญหาดังกล่าวนะครับ ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันครับท่านประธาน ทั้งๆที่รัฐบาลได้ประกาศยกเลิก นโยบายดังกล่าวไปเมื่อปี 2562 เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ยังอ้างว่าที่เหล่านั้นเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องกฎหมายมาก่อนที่รัฐบาลจะประกาศยกเลิก ดังนั้นก็จึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีต่อไป คนที่ถูกวัด ขอบเขตปลูกป่าเขาก็ต้องปลูกป่าต่อไป ดังนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับ จึงเกิดปัญหา ที่ผมเองเรียนว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ด้วยความ ระแวดระวัง นะครับ ไม่มีความสุข ในจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อุทยานแห่งชาติคือภูสะดอกบัว นะครับ อุทยานภูสิงห์ อุทยานภูผาพึ่ง และป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอำเภอชานุมาน เสนางคณิคม และปทุมราชวงศาครับ ท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมอยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมก็คือ นโยบาย ในการจัดการปัญหาผืนป่าเนี่ย ท่านมีนโยบายอย่างไร ที่จะให้พี่น้องประชาชนอยู่กับป่าอย่างมีความสุข และมีบางรายที่ที่ดินเขา ตั้งแต่ทำมาเนี่ยยังไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์เลย อยากจะให้ท่านเนี่ย ช่วยเหลือ หรือว่าทำให้เขามีสิทธิ์ในที่ดินทำกินเหล่านี้ ไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีท่านมีนโยบายอย่างไร
ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาครับแต่ผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ขออนุญาตตอบประเด็นกระทู้ของท่านสสดนัยมหิพันธ์นะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับต้องเรียนว่าเป็นปัญหาที่ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับถ้าหากว่าการทำงานแล้วเกิดมีการเข้าใจผิดแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าแนวทางการทำงานของกระทรวงทรัพย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการนั้นเราเน้นเรื่องการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับพี่น้องประชาชนต้องไม่เดือดร้อนและในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เองนะครับก็จะต้องไม่เดือดร้อนในการที่ไม่โดนฟ้องกรณี157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทีนี้ในประเด็นที่บางครั้งพี่น้องประชาชนอยู่ในเขตที่ทับซ้อนกับป่าสงวน หรือพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับต้องเรียนว่าการที่จะสามารถทำกินได้ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ทางพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเราพูดถึงพื้นที่ป่าสงวนก่อนนะครับเราสามารถยินยอมให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าแล้วก็มีการควบคุมพื้นที่นะครับไม่ให้มีการขยายตัวมากจนเรียกว่าเกินกว่าปริมาณที่จะต้องใช้อยู่อาศัยโดยที่มีแนวทางว่าก่อนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 นะครับว่าถ้าหากว่าใครอยู่ก่อนพื้นที่นี้นะครับก็จะได้สิทธิ์อยู่ไปแล้วก็จะมีการตรวจสอบร่องรอยการทำประโยชน์โดยการใช้ภาพถ่ายทางอากาศปี 2545 นะครับในพื้นที่ดังกล่าวนี้เราจะจัดการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สิทธิ์ต้องเรียกว่าได้สิทธิทำกินในพื้นที่นะครับย้ำว่าเป็นการให้สิทธิทำกินไม่ใช่กรรมสิทธิ์นะครับเพราะว่าภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือคณะกรรมการที่ดินแห่งชาตินั้นคือการจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือป่าสงวนนะครับให้สามารถทำกินได้นะครับเมื่อมีสิทธิ์ในการทำกินแล้วภายใต้โครงการคทช.นั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนแต่ละท่านเนี่ยจะสามารถ มีสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเช่นว่าถ้าทำพื้นมีนาอยู่ 20 ไร่นะครับอยู่ในพื้นที่คทช.แล้วเกิดความเสียหายขึ้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอการสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินจากกระทรวงเกษตรหรือว่าเอาที่ดินนะครับไปตึงทันโทษไม่ใช่ไปถึงไปเรียกว่าไปค้ำประกันกับทางธกส.นะครับเป็นต้นทุนในการทำมาหากินแต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะไม่ได้ก็คือกรรมสิทธิ์ในที่ดินเหล่านั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนโฉนดที่ดินนะครับแต่ว่าจะมีเอกสารสิทธิทำกินให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในพื้นที่คทช.ทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ12ล้านไร่นะครับและในปี 2564 นี้เนี่ยเราจะทำการส่งมอบพื้นที่ประมาณ 3.9 ล้านไร่ทั่วประเทศให้กับ 76 จังหวัดเพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนได้มีสิทธิทำกินดังนั้นในส่วนของพื้นที่ป่าสงวนนั้นนะครับขอให้ท่านสสครับท่านประธานครับสบายใจได้ว่าอย่างไรเสียคนจะต้องอยู่กับป่าได้แล้วก็จะมีภายใต้โครงการคทช.นั้นเนี่ยอนุญาตให้คนพี่น้องประชาชนทำมาหากินได้ไม่เดือดร้อนนะครับส่วนในพื้นที่ของป่าอนุรักษ์ครับท่านประธานครับหรืออุทยานแห่งชาติซึ่งที่อำนาจเจริญนั้นมีอยู่ถึง3อุทยานด้วยกันนะครับ ภายใต้พรบอุทยานแห่งชาติปี 2512 ครับท่านประธานครับมาตรา 64 ครับท่านประธานครับแล้วก็ภายใต้พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า 2562 เช่นกันภายใต้มาตรา 121 นั้นทางกรมอุทยานนะครับได้ทำการสำรวจเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วว่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็คือพื้นที่อุทยาน 3 แห่งของภายในจังหวัดอำนาจเจริญนั้นมีพี่น้องประชาชนนะครับอาศัยอยู่เท่าไหร่ซึ่งจากการที่สำรวจมาครับท่านประธานครับ มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย 4,265 หมู่บ้านครับท่านประธานครับแล้วก็มีราษฎรที่แจ้งทำการครอบครองแล้วก็ร่วมสำรวจในการครอบครองที่ดินอยู่ทั้งหมดเนี่ย 316,000 กว่ารายครับท่านประธานที่ดินทั้งหมด 468,000 กว่าแปลงหรือประมาณ 4 ล้านกว่าไร่ดังนั้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นี้เนี่ยเมื่อเราสำรวจร่วมกันแล้วพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็จะมีสิทธิ์ทำกินอยู่ในพื้นที่เดิมเพียงแต่ว่าการอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นั้นก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นการที่ ห้ามล่า สัตว์ที่เป็นสัตว์อนุรักษ์นะครับหรือว่าพื้นที่ทำกินต้องช่วยกันดูแลป่านั่นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าการจัดพื้นที่ที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในเขตป่าอนุรักษ์นั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะบางครั้งเนี่ยก็จะมีทาง คนหลายกลุ่มนะครับเห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยก็มีแต่ว่าแนวทางของท่านนายกก็คือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถอยู่ร่วมกับป่าแล้วก็ช่วยกันดูแลได้จึงเป็นที่มาของโครงการคทช.นะครับแล้วก็อีกหลายๆโครงการที่จะขอให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยช่วยทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาป่าร่วมปลูกต้นไม้ด้วยนะครับฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากท่านประธานไปยังท่านสสในเบื้องต้นก่อนครับขอบคุณครับ
ท่านดนัยถามได้
ครับขอภาพด้วยครับ
กับถามที่สองครับ
ครับท่านประธานครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือขณะที่ผลผลิตของชาวบ้านเนี่ยที่เขาทำแล้วกำลังได้ผล ภาพต่อไปเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นมัน เป็นอ้อยหรือเป็นอะไรเนี่ย พอเขาจะปลูกป่าเขาก็ใช้รถไถไถเลยครับไถทิ้งเลยครับ ชาวบ้านไปร้องขอนี่ก็ไม่ได้เพราะถือว่าที่ของคุณเนี่ยเป็นที่ที่ถูกยึดแล้ว ต่อไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นอะไรนี่ครับจะเกิดปัญหาอย่างนี้ตลอดต่อไปเลยครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ย เขามีความเดือดร้อนว่าถ้าจะปลูกป่าเนี่ยก็ให้เขาเก็บผลผลิตก่อนได้ไหม ค่อยปลูก คราวนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานนะ อยากจะเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่า เมื่อกรมป่าไม้เนี่ยมีงบประมาณในการปลูกป่าทุกปีครับ แต่ถ้าปลูกลักษณะอย่างนี้เนี่ยพอปลูกเสร็จพอคุณไปปลูกแล้วก็ไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาก็ถอนทิ้งหมดครับ มันก็ไม่มีอะไรเหลือ ผมเรียนถามท่านว่า เป็นไปได้ไหมว่าท่านจะจ้างชาวบ้านที่เขาอยู่กับป่าปลูกป่าตามงบประมาณที่ท่านไปจ้างผู้รับเหมาปลูกเนี่ย แล้วก็มีงบประมาณในการ บำรุงรักษาดูแลเป็นรายปีถ้าใครดูแลต้นไม้ได้ ผมว่าอย่างนี้ไม่ถึง10 ปีครับต้นไม้จะเต็มทั้งหมดเลย เพราะวันนี้พอให้กรมป่าไม้ไปปลูกกรมป่าไม้ก็ไปจ้างผู้รับเหมาผู้รับเหมาไปปลูกก็ไปทำลายของเขาพอปลูกเสร็จเขาก็ทำลายทิ้ง มันก็จะเป็นประเด็นปัญหาอยู่อย่างนี้ตลอด นั้นก็จึงเรียนถามท่านว่าเพื่อให้คนที่อยู่กับป่าได้จริงๆเนี่ยท่านสามารถนำเอางบประมาณเหล่านี้เนี่ยให้กับชาวบ้านเป็นผู้ปลูกป่าเป็นเจ้าของป่าได้หรือไม่ครับ
เชิญรัฐมนตรีครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับแหมต้องเรียนท่านประธานว่าท่านสสพูดได้ถูกใจผมมากนะครับ จะพูดไปก็ไม่อยากจะกลายเป็นว่ารัฐมนตรีมาหาเสียงนะครับท่านสสแต่ว่าแนวคิดที่ท่านสสพูดนั้นเนี่ยเป็นแนวคิดที่ผมได้ คิดเอาไว้แล้วก็จะทำการในอนาคตเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านสสพูดมาครับท่านรัฐมนตรีท่านประธานครับเราอยากจะทำกระทรวงอยากจะทำผมได้เคยสอบถามทางกรมป่าไม้สอบถามทางหลายหน่วยงานว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะจ้างคนปลูกป่านะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้มีรายได้ด้วยแล้วก็รัฐเองก็จะได้ป่าคืนด้วยอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกฎหมายมันยังไม่เอื้อให้ทางราชการเนี่ยนะครับไปจ้างพี่น้องประชาชนโดยตรงเลยว่าในกในขอในคอทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมเองก็อยากจะให้มันเกิดนะครับเพราะว่ามันโดยตรงไปถึงชาวบ้านเลยไม่ต้องไปผ่านบริษัทอะไรดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในขณะนี้ก็คือว่าการที่ทางกรมป่าไม้นะครับหรือหน่วยงานที่ต้องการจะปลูกป่าครับท่านประธานครับว่าจ้างบริษัทซึ่งถ้าเป็นอะไรที่ต่ำกว่า 500,000 บาทนั้นเนี่ยทางในพื้นที่เนี่ยสามารถเอาบริษัทในพื้นที่แล้วก็ขอให้ว่าใช้คนในพื้นที่ในการที่จะมาปลูกป่าอันนี้คือสิ่งที่ทางกรมได้พยายามดำเนินการนะครับเพื่อว่าคนในพื้นที่ก็จะรู้เรื่องในการปลูกป่านะครับแล้วก็เงินที่ว่าจ้างไปที่รับจากรัฐบาลไปเนี่ยเงินราชการไปเนี่ยก็จะหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่คราวนี้ในกรณีที่งบประมาณมันเกิน 500,000 บาทนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการ e-bidding จะต้องมีกระบวนการทางเรียกว่าราชพัสดุที่ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาในประเด็นนี้ก็อาจจะมีการควบคุมได้ยากขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าหากเป็นโครงการเล็กลงมานะครับทางกรมนั้นเนี่ยสามารถชี้เฉพาะเจาะจงลงไปได้ว่าในพื้นที่นี้เราจะให้บริษัทในพื้นที่เป็นคนปลูกป่าโดยที่บริษัทในพื้นที่ก็จะต้องจ้างพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละเป็นคนมาปลูกป่าซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะสมประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ตรงตามใจที่ท่านสสต้องการคือว่ามันจะต้องผ่านเหมือนผ่านคนกลางมาก่อนนะครับเป็นบริษัทที่ผ่านการประมูลเซ็นสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ไปว่าจ้างพี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่งซึ่งในอนาคตนะครับถ้าหากทำได้นะครับผมเองก็อยากจะผลักดันนะครับกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบเพื่อเปิดโอกาสให้ทางกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานนั้นเนี่ยสามารถว่าจ้างพี่น้องได้โดยตรงนะครับในทุกๆตำบลทุกๆหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์แล้วก็ป่าสงวนนะครับเพื่อที่ว่าพี่น้องประชาชนจะได้รู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์จากการที่เขาปลูกต้นไม้เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาดูแลป่านะครับและท้ายที่สุดทางกระทรวงทรัพย์เองก็จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการที่มีพี่น้องประชาชนมาบุกรุกป่าหรือว่าเกิดไฟป่าขึ้นในหลายๆพื้นที่ดังนั้นสิ่งที่ท่านสสพูดมานั้นต้องเรียนว่าตรงใจผมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการบ้านที่ผมกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ในอนาคตเราพยายามผลักดันเพื่อให้เกิดกฎหมายนี้แล้วเปิดช่องให้ทางกรมป่าไม้นั้นเนี่ยสามารถไปว่าจ้างพี่น้องประชาชนได้โดยตรงเอาเงินให้พี่น้องประชาชนในการปลูกป่าดูแลป่าเพื่อให้เติบโตตามนโยบายที่ท่านสสมีแนวคิดไว้ครับท่านประธานครับ
ครับต้องขอบคุณนะ ท่านทนายยังมีอะไรไหมครับเชิญครับ
ท่านประธานครับต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ท่านได้
ครับผม
ถือว่านโยบายของท่านนะครับ มีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความหวัง
ครับผมครับ
ก็ฝากท่านว่ากฎหมายมันมีไว้แก้นะครับถ้ากฎหมายในที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคท่านประธานเองก็เคยพูดตลอดว่า
ครับผม
เราสามารถแก้ไขได้ เพื่อพี่น้องประชาชน ผมเองอยากจะฝากเอกสาร ผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีเพราะว่า
ใช่ครับ
อยู่ด้านในนี่มีชื่อของพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนเขาร้องมานะครับอันนี้เป็นเพียงบางส่วนครับท่านประธาน
เชิญครับ ได้ครับเชิญนะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ต้องกราบขอบคุณท่านประธานกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ก็ต้อง ขอบคุณดนัยนะครับและขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับท่านมาตอบสองกระทู้วันนี้ครับผม